สวยก่อนไหว้ก่อน
ไหว้ก่อน เร็วเร็วเร็วหนูไหว้
อ่ะเอาไว้
ไหว้เอาวางก่อนเอาไหว้
ก่อน โอ้โหหันหน้ามาอย่างนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไหว้
มองนิดนึง
อ่า
อ่ะเอาเลย
นะ
อ่าแล้วก็รดน้ำรอ
เรารดน้ำโป
อ่ะ
เข้ารถ มือ
กูอยู่อยังเป็นสุขนะ อายาอยู่เป็นสุขนะยังเจ็บไม่ไข้นะอยู่กับหลานนะ
แล้วผม
ก็ขอให้หลานจงมีความสุขความสุขนะ
มีความสุข
เจริญเจริญ
เรียนเก่งๆนะจะดื้อ
เรื่อง นิสัยดี
เก่งๆนะจะดื้อเก่งนะ
เรื่อง นิสัยดีจะดื้อกับย่านะคะเป็นคนเก่งนะคะ
ครับดิลูก อ่ะค่ะ
โอ้โห
เอา
แล้ววางขัน
เอาวางขัน
เอาแม่มาด้วยรดน้ำแม่เขาด้วย
อ่ะป้าด้วยแม่ด้วยอ่ะป้า
วางขัน
อ่ะป้าไปรถป้ากับป้าเลยอ่ะเอาละขึ้นได้ละอยู่ด้วย
เอาไปเลย เอาเลยไหว้ยังไม่ได้ไหว้เลย
ยังไม่ได้ไหว้เลยไหว้รอบเลย
ไหว้ปู่อีกทีกราบก่อนกราบปู่กับย่าอีกทีแล้ว
ไหว้ก่อน อันนี้ไหว้ก่อน
กราบยังไงกราบยังไงยังไงกราบยังไง
คุณอยู่ประจำมากับตาปู
เอากระมังออกไปก่อน
กับตาปู
อ่ะ สวยๆไว้สวยๆ
กราบเฉยๆ
กราบเฉยๆไม่ต้องแบไง
ตัวเองตัวเฉยๆกันตัวเฉย
อ่ะกราบย่าด้วย
ถูกนะ
อยู่มีสุขแล้วนะ
กราบย่าด้วยดิ
เจ็บไม่ไข้นะ อยู่มีสุขแล้วนะได้เจ็บไม่ไข้นะ อยู่บ้านแบบนี้นะ
ไหนแม่กลับกับพื้นดิกลับกับพื้นให้ป้าดูดิกลับยังไงกลับไม่แบทำยังไงเร็วเอาขันลงก่อน ให้ป้าดูดิกลับยังไงกลับไม่แบทำยังไงเร็วเอาขันลงก่อน แล้วเราจะให้คุณหมวยดู
ยาตาดูได้แล้ว
ไม่ต้องผมแล้ว
อันไหนกลับยังไงลูกกลับกับพื้นอ่ะไม่ใช่หันหน้าทางปู่ดิ
หันหน้าเลยหันหน้าปู่ย่า
กำลังออกไป
มือ
กราบไม่ต้องแบลูกกลับหนเดียวกลับปู่ที
ไม่ต้องแบไม่ต้องแบมือ
ไม่ต้องแบมือ ลุกขึ้นมา
นี่กลับ
ลุกขึ้นมาอีกทีนึง
เอาละพอแล้ว
พอเลยพอ
อ่ะ